สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนทำสมุดจิ๋วจดคำศัพท์นะคะสำหรับเด็กๆนะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สอง คัตเตอร์ หรือว่าจะเป็นกรรไกรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดจะให้ปลอดภัยกับน้องๆก็น่าจะเป็นกรรไกรนะคะ สาม แม็กเย็บกระดาษนะคะ สี่ ยางลบค่ะ ห้า อุปกรณ์ตกแต่งหน้าปกของเรานะคะ สีด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีตัวอย่าง โอเคนะคะ ขั้นตอนแรกของการทำสมุดจดคำศัพท์นะคะ เราก็จะพับ เอ สี่ นะคะของเราให้เป็นครึ่งหนึ่งก่อน แบบนี้นะคะ ให้ด้านปลายของมันประกบสนิทกันด้วยนะเด็กๆนะ และเด็กๆก็ค่อยพับลงไปอย่างนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆที่มีกรรไกรนะคะ ก็จะใช้กรรไกรตัดตามรอยได้เลยนะคะ แต่สำหรับครูอุ้มตอนนี้นะคะ ไม่มีกรรไกรครูอุ้มจะขอใช้เป็นคัตเตอร์ คัตเตอร์เด็กๆ เอ่อ ครูอุ้มไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆนะคะ มีดมันคมมาก ถ้าเด็กๆใช้กรรไกรเนี่ย ก็ควรจะมีผู้ปกครองคอยให้ เอ่อ คอยนั่งอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ คอยดูแล อ่ะ เราก็พอเราตัดแล้วเราก็จะได้เป็นสองใบแบบนี้นะคะ และจากนั้นเราก็พับครึ่งกระดาษอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัดอีกเหมือนเดิมเลย ก็จะได้เป็นสองแผ่น ส่วนแผ่นนี้ก็พับอีกครึ่งหนึ่ง ทั้งหมดมันก็จะได้สี่แผ่นด้วยกันนะคะ อ่ะ มันจะได้เป็นสี่แผ่นนี้นะคะด้วยกัน แล้วจากนั้นให้พับครึ่งอีกแต่คราวนี้ไม่ต้องตัดแล้วนะคะ พับครึ่งแล้วก็วางไว้ก่อน พับครึ่งแล้วก็วางไว้ เด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่สามารถทำร่วมกันได้นะคะ จะได้สร้างปฏิสัมพันธ์ด้วยกันเนาะ แล้วก็งานจะได้ออกมาสำเร็จสมบูรณ์นะคะ อ่ะ ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอามันมาซ้อนกันนะคะ เรียงให้ตรงนี้ซ้อนกันเข้าไปสองและ ซ้อนครั้งที่สาม แล้วก็ซ้อนครั้งที่สี่ อ่า หน้าตามันก็ออกมาเป็นสมุดแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้น จากนั้นหนูก็อาจจะเคาะเคาะให้มันเท่าๆกัน คว่ำเป็นเหมือนหลังคาบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็เอายางลบมาไว้ข้างใต้ ไว้ข้างใต้ตรงนี้นะคะ ไว้ข้างใต้ตรงตรงรอยที่เราพับนะคะ และจากนั้นอันนี้อันนี้อาจจะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ช่วยทำให้น้องๆนะคะ เราก็จะง้างแม็กออกมาให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแม็กมันลงไป โดยที่มียางลบเป็นฐานอยู่ข้างใต้นะคะ อ่ะ ปุ๊บ แบบนี้นะคะ ให้ตรงกับรอยที่เราพับเอาไว้ แล้วก็ให้มันแทงเข้าไปในยางลบเลยแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย เราก็เอายางลบดึงออกมา มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เก็บ เก็บ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เก็บแหลมๆของแม็กเนี่ยเข้าไปข้างในนะคะ เก็บขาแม็กเข้าไป อ่ะ มันก็จะได้ในแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ทำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ข้างล่างแล้วต่อไปทำสันข้างบนตรงนี้นะคะ โอเค แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงยางลบออก มันก็จะเห็นเป็นขาของแม็กแบบนี้ แล้วเราก็พับมันลงไป อึ๊บ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้สมุดจดคำศัพท์ไว้แล้ว
ทีนี้ก็ชวนเด็กๆมาวาดภาพระบายสีหน้าปกค่ะ เพื่อให้เด็กๆรู้ว่านี่คือของของเขานะ แล้วเขาเป็นเจ้าของนะคะ จากนั้นด้านในนะคะก็ให้เด็กๆเนี่ยฝึกเขียนคำศัพท์ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เขาวาดรูปด้วยนะคะ เพราะว่าสมองคนเราจะจำได้ดีนะคะ ก็ต่อเมื่อเราเห็นภาพกับคำศัพท์ไปพร้อมๆกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะจัดเป็นหมวดหมวดไว้ให้น้องก็ได้นะคะ อย่างเช่น เล่มนี้เป็นหมวดกอไก่ ก็จะรวบรวมแต่คำศัพท์ที่มีกอไก่สำหรับเด็กเอาไว้นะคะ แล้วก็ว่างๆก็ให้น้องๆมาเปิดดูเปิดอ่าน ถ้าเป็นในน้องที่อายุเอ่อต่ำกว่าเจ็ดขวบนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงวัยอนุบาลนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะเป็นการอ่านแบบอ่านพาอ่านนำก่อน หรือว่าอาจจะมีวิธีการนะคะ ก็คือชวนน้องเล่นบทบาทสมมุติเป็นครูนักเรียนกันนะคะ แล้วก็เอาคุณตุ๊กตานะคะ มานั่งเป็นนักเรียนเนาะ แล้วคุณแม่เนี่ยก็อาจจะลองเล่นบทบาทสมมุติเป็นคุณครูก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพอน้องเขาเห็นคุณแม่เล่นแบบนี้แล้วเนี่ย เขาอาจจะเล่นเลียนแบบ ก็คือเขาเนี่ยจะพยายามหัดอ่านคำศัพท์นั้นให้ได้เพื่อเพื่ออะไร เพื่อมาสอนคุณตุ๊กตาอีกทีนึง แล้วมันก็จะเป็นการเล่นแบบมีนัยสำคัญนะคะ คือเป็นการเล่นที่ เขาเนี่ยได้เรียนรู้การอ่านเนี่ยไปในตัว โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับเขาอ่านเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ได้ผลกับเด็กทุกๆคนนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันนะคะ ทุกคนมีความแตกต่างกันหมดนะคะ อยู่ที่การเลี้ยงดูอยู่ที่ตั้งแต่พื้นนิสัยเดิมที่เขาเกิดมา ดังนั้นเนี่ยต้องลองเลือกใช้วิธีหลายๆวิธีค่ะ แล้วก็ลองสังเกตดูว่าลูกของเราเนี่ยนะคะ เหมาะกับวิธีการไหนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ ทางช่อง Hello-Oommie ที่ไม่ได้มีดีแค่การเล่นนะคะ และเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ